สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเอเวอร์มอร์ทีเฮดและตอนนี้อยู่ในการ raYum TV นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Frappyluvikung แห่ง IRPG Minecraft นะครับ พี่ลูวี่คุงได้เขา น่าจะสร้างเกมนี้เองนะครับ แล้วก็มาปล่อยในเฟซลูวี่ลีโอเน็ตอ่านว่าไงไม่รู้นะยังแม่ง เราก็จะมา test โดยการเล่นแม่งเลย เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ลิงก์
วี
วีวี
วี
วีแอะโอ้โห
วี
อ้วว่าแล้วไอสัตว์มา
วี
วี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 ที่หน้าที่หน้าโอ้ยอ้าอ้าโอ้ย high score เว้ยอุ้ย4 แต้มแล้วแหวะโอ้โหไอสัตว์ high score
วี
วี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 อุ้ยเหี้ย
วี
วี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 
วี
ที่หน้า เต็มหน้าเลยสัตว์
วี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 
วี
วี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 
อู้4 แต้ม
วี
แหวะกว่าแล้วเฮีย มันช่างยากเย็นซะเหลือเกินโอ้โหไอสัตว์
วีวี
วีวีที่หน้า
วี
ที่หน้าโอ้ยไอสัตว์อีกแล้ว
วีวี
โอ้ย0 แต้ม
วี
โอ้ย กูกุมขมับเลยสัตว์ กูละปวดหัวเลยโอ้ยช่างแม่งเล่นต่อ
วีวี
เพื่อความ
วีวี
ใจ
วี
วีวี
วี
วี อีกแล้วถ้ากูไม่ได้10
วี
แต้มกูจะไม่เลิก
วี
ถ้ากูไม่ได้10 แต้มกูจะไม่เลิก
วี
โอ้ยเหี้ย
วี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  วี
อุ้ย มาใหม่
วี
ถ้าไม่ได้10 แต้มกูจะไม่เลิกไอ้เหี้ยเออถ้ากูไม่ได้5 แต้มแล้วกันเหี้ยกันละกูกากไง4
วี
แต้มเนี่ยสูงสุดแล้วเนี่ย
วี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 
เฮ้ย6 แต้มแล้วเว้ยเลิกแล้วซิงเดย์เจอกันครับเย็น